ลูกๆทั้งหลาย การที่เราทุกคนนั้น นะ ต้องรู้จักเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของ ระเบียบ แล้วก็เรื่องของวินัย แล้วก็มารยาท ไหนลองนั่งพระเพียบหันหน้าตรงๆสิลูก นั่งยังไง เอามือวางไว้ที่ตักนะ ทุกคนเนี่ยเขาบอกว่ามันต้องฝึก คนที่ฝึกยากที่สุดเนี่ยเขาบอกสัตว์ที่ฝึกฝึกยากที่สุดเนี่ยคือคน นะ ถ้าเป็นสัตว์ธรรมดานี่ มันโตมันก็เลี้ยงมันธรรมชาติมันเดินได้อะไรได้ แต่คนเนี่ยต้องฝึกนะ ต้องฝึกตั้งแต่เล็กๆนะ ฝึกให้เดินฝึกให้นั่งฝึกทุกอย่าง ฝึกแม้กระทั่งอะไร โดนบังคับ แขนขาเนี่ยต้องบังคับมันนะ พ่อแม่ปู่ย่าตายายเวลาเลี้ยงหลานเล็กๆเนี่ยจะต้องดัดแขนดัดขา นะถึงขนาดหนักสุด ลงโลงยังต้องบังคับเลย นะ คนไหนที่ตัวใหญ่มากล้นโลงสับเปลือก็เอามีดนะสับขาออก ใส่มันให้ได้ไม่มีใครใหญ่เกินโลง คนไหนที่เก่งขนาดไหนนักเลงขนาดไหน ก็ไม่มีใครใหญ่เกินโลงใส่โลงได้ทั้งหมด โลงขนาดสี่ศอกเนี่ยใส่ได้ทุกคน จะเป็นฝรั่งเป็นใครใส่ได้หมด นั้นใครจะเก่งขนาดไหน เวลาตายไปแล้วก็ใส่โลงได้ทุกคน นะ บังคับหมด ใส่เตาไม่ได้ก็บังคับเอาเข้าเตา นะ นั้นเวลาที่เราเกิดมาเนี่ยจะต้องฝึกนั้นครูอาจารย์เนี่ยปรารถนาอยากให้ลูกๆทุกคนเนี่ยเป็นคนดี นะเก่งไม่พอเลยนะ เก่งแล้วต้องดีด้วย ก็มีทั้งวิชา และจรณะ นะ เป็นทั้งคนดีด้วย นะแล้วก็เป็นทั้งคนเก่งมีทั้งความรู้ปัจจุบันนี้คนเก่งมีเยอะ แต่คนดีนั้นมีน้อย นะ ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่า เราขาดจรณะความประพฤติในเรื่องของระเบียบวินัย พระอาจารย์ถามเรื่องหนึ่งว่า เวลาที่เราขี่รถไปในถนนเนี่ย ถามนักเรียน เราไม่รู้กฎหมายเลยขี่รถไปเนี่ยแล้วผิดเลนเนี่ยตำรวจจับไหม จับไหมลูก นะขับผิดกฎจราจรตำรวจจับไหม จับทำไมเขาจึงจับมาก็ขับรถเหมือนกันก็มีรถเหมือนกันก็ขี่ได้ทำไมจึงจับ เพราะอะไร เพราะเราต้องรู้กฎใช่ไหม กฎจราจรกฎหมายนี่บอกเอ้ยบพอพอตำรวจเรียกมาจับผมไม่รู้กฎหมายจับผมไม่ได้ได้ไหมไม่มี นั้นเรื่องของกฎนี่สำคัญ นะกฎนี่มีอยู่สามกฎ กฎหนึ่ง กฎกอไก่ดอเด็ก ประเภทกฎขี่กฎให้ต่ำ ใช้คำว่ากอไก่ดอเด็ก กฎที่สอง กฎหมาย กฎหมายใช้กอไก่อะไร กอไก่กับอะไรดอชดาอีกตัวหนึ่ง นะ กฎตัวนี้ใช้กับกฎหมาย เป็นกฎสังคมที่ทุกคนนั้นจะต้องยอมรับในสังคมนั้นๆกฎอีกตัวหนึ่ง กฎอะไร กฎที่สาม นะ กฎกอไก่ และตัว ต่อประตัก กฎตัวที่สาม กฎแห่งกรรม นะถ้ากฎหมายบังคับไม่ได้ ก็ใช้กฎแห่งกรรม เสวยผลไป อย่างลูกๆคนไหนดื้อเกเร ครูสอนไม่ฟังไม่เชื่อ กฎหมายก็ทำอะไรไม่ได้ก็เอากฎแห่งกรรม นะขี่รถไปพอถึงกรรมให้ผลก็ไม่รู้มาจากไหนลงข้างทางตาย อันนี้เขาเรียกกฎแห่งกรรม บางทีไปขี่รถแว้นมากเสียงดังรบกวนชาวบ้านถึงเวลาที่กรรมให้ผลไม่รู้ว่าใครเอาสลิงไปขึงไว้ขวางถนนไปแต่ตัว นะหัวไม่มีเคยได้ยินข่าวไหม พอไปขี่มอเตอร์ไซค์รบกวนเขาไม่เกรงใจใคร เขาเอาสลิงเนี่ยเอาเชือกเนี่ยไปขึงฝางถนนไว้เลย นะ เวลากรรมมันให้ผลมันเป็นอย่างนั้นนะ เหลือแต่ตัวหัวไม่มี นะไม่รู้หัวร่วงไปไหนตั้งแต่เมื่อไหร่คนนั้นก็ไม่รู้ด้วยว่าโดนอะไรเข้าไป อันนี้เขาเรียกกฎแห่งกรรมมันให้ผล นะคนไหนไม่เชื่อพ่อแม่ อันนี้เล่าให้ฟัง คนไหนที่ไม่เชื่อพ่อแม่ ดื้อสุดๆคนไหนไม่เชื่อครูอาจารย์ ดื้อใครว่ายังไงฉันก็ไม่สน ผลกฎพวกนี้กฎหมายก็ทำไม่ได้ นะสอนแล้วกฎระเบียบก็ทำอะไรไม่ได้ คราวนี้กฎแห่งกรรมนี่เป็นยังไง เวลาเธอไปมีครอบครัวหรือไม่มีครอบครัวแล้ว ทำงานเสร็จแล้วก็ ไปมีลูกน้องก็ดีไม่มีใครเชื่อ สอนใครไม่มีใครเชื่อนะ เพราะอะไร ก็เพราะว่าตัวเองนั้นผลแห่งกรรมที่ตัวเองนั้นเป็นคนไม่ฟังใคร ก็เลยพอไปมีลูกน้องไปทำงานไม่มีใครเชื่อถือ หนักสุด แต่งงานมีครอบครัวมีลูกตัวเองดื้อยังไงเกเรยังไงผลกรรมให้อย่างนั้นทุกอย่าง นะ แม้กระทั่งอะไรลูก พระอาจารย์ เรียนจบครุศาสตร์ครูมาเหมือนกัน นะ เพื่อนกันเป็นครูไปเป็นครูสอน ปรากฏว่ากลับมาแล้วมาเล่าให้พระอาจารย์ฟังว่าพระอาจารย์ ทำไมไปสอนนักเรียนแล้วนักเรียนดื้อจังคุยกันเล่นกันหลังห้องเกเร สอนไม่ฟังเป็นเพราะอะไร พระอาจารย์ก็เลยถามแล้วสมัยที่เรียนเป็นยังไงท่านก็เลยบอกโอ้ผลกรรมครับอาจารย์ กรรมอันนี้ให้ผลเร็วมาก เพราะอะไร ครูอาจารย์ท่านจิตบริสุทธิ์ นะการทำกับพ่อแม่เนี่ยบาปมากนะเพราะพ่อแม่เนี่ย เลี้ยงลูกเรามาด้วยจิตบริสุทธิ์ไม่ปรารถนาอยากได้อะไรเราขอเงินเท่าไหร่พ่อแม่มีใครทวงเงินไม่มีลองใครไปยืมเงินเพื่อนห้าบาทเลยไม่โดนทวงสิบบาทร้อยบาทโดนทวงทุกวันแต่พ่อแม่ไม่มีทวง นะเราจะยืมตอนไหนจะขออะไรก็ได้ปากกาไม่พออะไรไม่พอ ลองเอาพ่อแม่ก็พยายามหาให้แต่เพื่อนเนี่ยมีใครให้มั้งไม่มี นั้นพ่อแม่เนี่ยจิตบริสุทธิ์มาก นะครูอาจารย์เหมือนกัน นักเรียนบางคนอาจจะคิดนะอ๋อก็ครูได้เงินเดือนเนี่ย ก็สอนตามเงินเดือนที่ครูได้ ไม่จริงนะลูกนะ จรรยาบรรณของความเป็นพ่อแม่ จรรยาบรรณของความเป็นครูเวลาที่สอนนะสามัญสำนึกของความเป็นครูเขาต้องการอยากให้ลูกศิษย์เป็นคนดีเห็นคนดีนั้นคือรางวัลและกำลังใจของครูนะเหมือนก็ เธอต่อไปเป็นพ่อเป็นแม่ มีลูกก็อยากได้ลูกเป็นคนดีถ้าเห็นลูกดีนั้นคือกำลังใจนะ ลูกตั้งใจเรียนอาตมาพระอาจารย์นะ นั่งรถแท็กซี่ไป ถามโยมมีลูกกี่คนสามคนครับ แล้วลูกเป็นยังไงมั่งอ่ะโอ้ลูกผมเป็นคนดีตั้งใจเรียนผมทำงานเหนื่อยขนาดไหนผมก็ไม่ท้อเพราะลูกผมตั้งใจเรียนเป็นคนดี คุยอย่างหน้าบานยืดคอคุยเลยนะถามเรื่องลูก แต่บางคนถามเป็นไงโยมลูกมีกี่คนมีสองคนเป็นยังไงโอ้ ไม่อยากเล่าอาจารย์ เป็นยังไง ติดคุก บางคนก็ติดยาเล่าก็เล่าแบบเสียงอ่อยๆคิดดูทุกข์ขนาดไหนพ่อแม่ ก็จากเรานี่แหละ ที่เป็นลูกทำให้พ่อแม่ทุกข์ใจ เราติดคุกพ่อแม่ติดคุกด้วยนะ เอาใจพ่อแม่เราไปติดคุก นะ ถ้าเราตั้งใจเรียนนะพ่อแม่เหนื่อยขนาดไหนตากแดดทำไร่ทำนากว่าจะได้เงินมาส่งเสียเราเรียนพ่อแม่ยอม ขออย่างเดียวให้ลูกตั้งใจเรียนแล้วก็เป็นคนดีไปที่ไหนมีแต่คนชม พ่อแม่จะชื่นบานขนาดไหน แต่ไปไหนมีแต่คนด่าลูกคนนั้นลูกคนนี้เป็นยังไง เธอคิดว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น นั้นเรื่องของกฎเนี่ยสำคัญ นะกฎระเบียบ กฎระเบียบก็คือ ระเบียบของโรงเรียนมารยาทต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องที่เราจะต้องศึกษา นะพระอาจารย์ถามอย่างหนึ่ง เวลาที่เราไปสมัครงานเนี่ย เขาขอดูอะไรลูก เวลาสมัครงาน บริษัทห้างร้านเขาขอดูอะไร ขอดูอะไร ก่อนที่เขาจะรับตั้งเงินเดือนให้ ขอขอขอดูวุฒิ นะ หรือว่าถ้าเป็นจบปริญญาก็ขอดูทรานสคริปต์ ว่าเราเนี่ยจบอะไรมา สำคัญมากนะลูก เราเรียนหนังสือไปคิดว่าเอ้ยก็เรียนไปให้มันจบไม่ใช่นะ ผลของการเรียนนั้นนั่นคือวินัยของเรา วินัยแล้วก็มารยาทที่เรามาเรียนหนังสือเนี่ย ไม่ใช่ว่าเรียนให้จบเฉยๆผลสุดท้ายเวลาที่เราไปสมัครงานเนี่ยเขาไม่ได้ดูนะว่าเราทำงานเก่ง แต่เขาดูวุฒิเรา ติด เอฟ ไหม ซ่อมไหม คนนี้ยังไม่เอา โอ้คนนี้ ได้ เอ มาตลอดนะ ซี มาตลอดเลย นะเพราะฉะนั้นเขาก็จะเลือกคนแต่เก่งไม่เก่งว่ากันอีกทีหนึ่ง พระอาจารย์ทำไมเขาจึงเลือกเอาคนที่ทำงานเก่งๆเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเอาเข้าไปทำงานก่อนเพราะอะไรลูกรู้ไหม ทำไมเขาจึงเลือกคนนั้นทำไมเขาไม่เลือกที่ความสามารถก่อนล่ะเขาไม่รู้ ว่าเรามีความสามารถเก่งขนาดนั้นแต่เขาดูที่คุณสมบัติที่กระดาษ เราจบเกียรตินิยมอันดับหนึ่งไหม เกียรตินิยมอันดับสองรองลงมาเขาจะเลือกคนนั้น ทำไมเลือกคนนั้นน่ะเพราะคนนั้นรักษาวินัยดี ทำตามที่ครูอาจารย์สั่งแปลว่าคนนี้เนี่ยทำงานตรงเวลาเรียนหนังสือดี ไม่เคยโดนซ่อมไม่เคยติด เอฟ ไม่เคยติดไอไม่เคยติดอะไรมาแปลว่าเป็นคนมีมารยาทในการทำงาน ลูกๆลองคิดดูว่าเครื่องจักร หรือใครเขาจะให้ไปขับเครื่องบินเครื่องบินลำละเท่าไหร่ จะเอาคนติด เอฟ ไปขับเครื่องบินไหม นะ คนไม่มีระเบียบวินัยเกิดเมาเหล้าแล้วสุขภาพไม่ดีขึ้นไปขับเครื่องบินคนเหล่านี้เรียกว่าเป็นคนที่คุณภาพต่ำลงแต่ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ แต่วินัยในเรื่องของการศึกษา การเรียนในเรื่องของมารยาทนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมากเหมือนกับที่มาอยู่กันอย่างนี้แหละ นะ ถ้าทุกคนนั้นมีระเบียบมีวินัยมีกรอบรู้จักเวลาถึงเวลาปุ๊บเราเข้าถึงเวลาเราทำตามคำที่ อาจารย์ก็ดีหรือทางคณะครูอาจารย์แนะนำแล้วเราทำตามกรอบทางระเบียบมันง่าย เขามีคำกล่าวอยู่คำหนึ่ง เขาบอกว่า คนดี ทำความดีเนี่ยมันง่าย แต่ถ้าคนชั่วก็บอกว่าทำความชั่วเนี่ยมันง่าย นะคราวนี้มันขึ้นอยู่ที่อุปนิสัยแล้วก็จิตใจของคนคนนั้นว่าเป็นคนชอบอะไร นั่นก็เลยอยากฝากให้ลูกๆทุกคนนั้นเนี่ย ได้รู้ในเรื่องของกฎ นะ นะ กฎที่มีกอไก่และก็ดอเด็กก็คือในเรื่องของกฎกติกาการกดขี่อะไรต่างๆนั้นเป็นเรื่องไปในฝ่ายไม่ดีหรือเราเป็นเรื่องของการบีบบังคับ แต่ถ้าเป็นกฎหมาย เป็นกฎสังคมกฎระเบียบ เป็นเรื่องที่ทุกคนนั้นจะต้องยอมรับในสังคมนั้นๆแม้แต่ในเรื่องของจารีตประเพณีก็เป็นเรื่องที่เราต้องยอมรับในกฎสังคมเท่านั้น เหมือนกับที่เราสมาทานศีลห้า นะสมาทานศีลห้าแสดงตนเป็นพุทธมามกะมาเช้านั่นน่ะ นั่นน่ะกฎสังคมนะ พระพุทธเจ้าพระองค์สอน นะข้างหลังหลับไปแล้วเอาหัว พิงเสาเรียบร้อยหลับไปแล้วก็มีแต่ว่าเข้าใจเนาะผู้หญิง <laughs> เนาะ แปลว่ากฎ ที่เรารู้จักกันในเรื่องของการรู้จักระเบียบในเรื่องของกฎกฎสังคมโดยเฉพาะในเรื่องของศีลเนี่ย เป็น สังคม เนี่ยอยู่โดยสังคมกันได้ ไม่ฆ่าสัตว์ไม่เบียดเบียนกันไม่แย่งสามีภรรยาของคนอื่น ไม่ลักเล็กขโมยน้อยของคนอื่นเป็นการไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกัน นะแล้วก็ไม่พูดโกหก พูดจาเพ้อเจ้อเหลวไหลไร้สาระและสุดท้ายเสพสิ่งของมึนเมา อันนี้เรียกว่ากฎสังคมนะ กฎสังคมถ้าเราเรียนกฎนี้ทั้งห้าข้อนี้ สามารถรักษากฎหมายได้ด้วย ห้าข้อนี้แหละ เป็นกฎสังคมแล้วก็เป็นกฎหมายแล้วก็เป็นกฎที่ทั้งโลกใช้กฎเดียวกัน นะใช้กฎเดียวนะใช้ระเบียบอันเดียวกันทั้งห้าข้อนี่แหละ ถ้าเราไม่รักษากฎห้าข้อนี้ไปอยู่หมู่บ้านไหนอำเภอไหนจังหวัดไหนประเทศไหนก็อยู่ไม่ได้เพราะว่าผิดกฎหมาย ถ้าเราผิดศีลห้าข้อนี้ก็ถือว่าผิดกฎหมายด้วยเพราะว่าเป็นกฎสังคมที่พระพุทธเจ้านั้นทรงบัญญัติในเรื่องเหล่านี้ไว้ให้เรานั้นอยู่ร่วมกันได้โดยความสงบสุข นะนี้เป็นกฎ แต่อันหนึ่ง ที่พระอาจารย์อยากพูดให้นักเรียนเกิดความเข้าใจอันหนึ่งว่า กฎทั้งห้าข้อศีลห้านั้น นักเรียนอาจจะท่องไม่ได้พระอาจารย์รู้เมื่อเช้านั้นได้ยินดูแต่ละคนก็อ้อมแอมอ้อมแอมได้มั่งไม่ได้มั่ง ก็ไม่เป็นไร แต่สิ่งหนึ่งที่นักเรียนนั้นจะต้องรู้ก็คือ ในเรื่องของ ความละอาย นะ ความละอาย รู้แค่สองเรื่อง หิริ ความละอาย สองโอตตัปปะ คือเกรงกลัว ละอายนี่เป็นทั้งทั้งผู้หญิงและผู้ชายเราต้องมีความละอายทั้งต่อหน้า และลับหลัง นะอย่างเรานั่งอย่างนี้เราอาจจะมีความละอายก้มหน้าไม่กล้าทำแต่ลับหลังนี่โอ้เผลอไม่ได้ทำทุกอย่าง นะแล้วก็มีความละอายมีความเกรงกลัวด้วย เกรงกลัวต่ออะไร เกรงกลัวต่อการจะโดนตำหนิ อย่างเช่นอะไรลูก เช่นเราไปลักขโมยของคนอื่นนี่ ก่อนที่เราจะไปลักเกิดความหิริอายขึ้นมาว่าถ้าเราไปขโมยของเข้ามาแล้วเนี่ย จะเป็นยังไง ครูอาจารย์ก็จะตำหนิเอาสองเสียชื่อเสียงของตัวเองบางคนโดนตำหนิถึงพ่อแม่ ตามมาก็คือเกรงกลัวต่อผลของบาปด้วยคนอื่นไม่เห็นนัก แต่ว่าบาปเนี่ยปรากฏ นะตัวเราเองเนี่ยเกิดความละอายเกิดความเกรงกลัวเองกลัวว่าถ้าเกิดว่าเราไปลักขโมยของเขาแล้วอย่างนี้เวลาที่กรรมให้ผลเนี่ยเป็นยังไง โยมมาวัดบ่อยๆหลายคน มาวัดแล้วเป็นยังไง ถอดรองเท้าไว้รองเท้าหายมั่ง ไปถอดไว้ตรงไหนรองเท้าวางของตรงไหนก็หายแม้กระทั่งจอดรถ ล็อกกุญแจอย่างดีรถเขาจอดข้างๆกันไม่หายแต่รถตัวเองหาย ใครเคยเป็นอย่างนี้บ้างมอเตอร์ไซค์หาย พวกเนี้ยโทษจากการที่เราไปลักขโมยของเขา ไปลักของเขาคิดว่าไม่มีใครรู้หรอกแต่ ผลแห่งกรรมเนี่ยแหละมันจะให้ผลเอง ของคนอื่นไม่ไม่วางไว้คู่ๆกันเนี่ยแต่ของเราหาย ใครเป็นอย่างนี้บ้าง นั้นเรื่องอย่างนี้นะไม่ต้องเป็นผลอะไรนะผลของกรรมนะ แล้วกรรมอีกอันหนึ่งเป็นอะไร เกิดจากการที่เราเบียดเบียนสัตว์ฆ่าสัตว์ การที่เราเบียดเบียนสัตว์เนี่ยเป็นยังไงฆ่าสัตว์เนี่ยทำให้อายุสั้น คนไหนที่อายุสั้นตายแต่เล็กก็ดี หรือว่ากินยาเหมือนกันแต่เขากินกันแล้วเขาหายแต่เราไม่หาย โทษจากที่การที่เราฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเบียดเบียนสัตว์นะจึงเป็นอย่างนั้น นะแล้วก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้อายุสั้น แต่ข้อสำคัญก็คือ ฆ่าสัตว์เนี่ยทำให้อายุสั้นแต่ทรมานสัตว์เด็ก ใครเคยแถวๆนี้ใครเคยชนวัวมั้งแข่งวัวพระอาจารย์อยู่นครปฐมนี่เขามีอาชีพหนึ่ง เลี้ยงวัว นะเขาเลี้ยงวัวเขาเรียกวัวแข่ง อ่าเขาเรียกวัวลาน วัวลานเขาจับเอาไปแข่งกันบนลาน แข่งไม่แข่งธรรมดาเนี่ยนี่พระอาจารย์เล่าต้องทรมานน่าสลดใจมาก ปรากฏว่าวัวมันไม่เก่ง เขาก็เลยผสมน้ำ น้ำอะไร น้ำแล้วใส่ยาบ้าให้วัวมันกิน มันก็วิ่งแข่งโอ้ชนะบางตัวนี่ขาดใจตายคาลานเนี่ยก็มี น่าสลดใจมาก นะอันนี้เรียกว่าเป็นการทรมานสัตว์ และผลเป็นยังไงพระอาจารย์เห็นแต่ละคนที่ทำลักษณะนี้บางคนนี่ป่วย แข้งขาไม่ดีมั่ง รักษายังไงก็รักษาไม่หาย ที่ไม่หายก็เพราะอะไรเพราะว่าไปทรมานสัตว์ คนไหนที่ชอบเลี้ยงไก่ตีไก่ชอบไหมลูกตีไก่เอาปลาไปกัดกันนี่ <laughs> สนุกมากนะเห็นสัตว์เขาโดนทรมานเนี่ยสนุกมากนะ แต่ปรากฏว่าเวลาที่กรรมไม่ผลตัวเอง นะได้รับความทุกข์ทรมาน คนอื่นหนึ่งเขาประกาศว่ากินยาเขาหายกันเราไปรักษาไม่หายทรุดลงทรุดลงทรุดลงแล้วก็ตาย นะอันนี้เรียกว่าเป็นผลจาก กรรมที่เราทำไว้นั้นให้ลูกจำไว้สองเรื่องหนึ่ง โรคเนี่ยมีอยู่สองโรค หนึ่ง โรคกาย ถ้าโรคกายนี่หมอรักษาได้นะ แต่ถ้าโรคกรรม หมอรักษาไม่ได้ เพราะมันเป็นกรรมที่ที่เราทำไว้หมอรักษาไม่ได้ให้กินยังไงก็ไม่หายรักษายังไงก็ไม่หาย นั้นก็ฝากเตือนๆไว้เรายังเป็นเด็ก กำลังโตมาใหม่ใหญ่มาในภายหลัง อะไรที่มันไม่ดี อะไรที่มันเป็นบาปเป็นกรรมเนี่ยเราอย่าไปทำ เพราะว่าทำแล้วเนี่ยมันให้ความทุกข์ อย่างที่ทางท่านอาจารย์ท่านฝากไว้ว่าวิธีการที่เราจะมีความทุกข์น่ะ เราจะแก้ทุกข์อย่างไร นะ เหมือนกับเรานั่งขณะเนี้ย กำลังนั่งพระเพียรนั่งขัดสมาธินั่งขัดสมาธิทุกข์ นะ ทุกข์อย่างนี้เราทำยังไงทำยังไงจะหายทุกข์ ทำไงลูกถึงจะหายทุกข์ก็เปลี่ยนท่านั่งใช่ไหม เปลี่ยนท่านั่งปุ๊บโอ้รู้สึกมันสบายไอ้อย่างนี้เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกอิริยาบถปิดบังทุกขัง เปลี่ยนท่านั่งปุ๊บมันก็รู้สึกสบายเสร็จแล้วมันหายทุกข์ไหมมันก็ไม่ได้หายเพราะว่าเดี๋ยวนั่งปุ๊บนานๆมันจะเริ่มปวดอีกปวดอีกปวดอีกอิริยาบถเนี่ยมันเปลี่ยนบังทุกขัง คืนหนึ่ง เรานอนกันคืนหนึ่งเนี่ยเปลี่ยนท่าพลิกกี่ครั้ง เคยจำได้ไหม ฮะ จำไม่ได้เลยใช่ไหมแปลว่าพลิกซ้ายพลิกขวากว่าจะหลับมีหลายครั้งเพราะอะไร ที่เรานอนที่บอกว่ามันหลับดีหลับดีจริงๆเนี่ยมันก็มีความทุกข์ด้วยกันเนี่ยเมื่อยปวดหลังปวดเอวพลิกซ้ายพลิกขวาเป็นอย่างนั้น นั้นการที่เราเปลี่ยนอิริยาบถเนี่ยเขาว่ามันปิดบัง ทุกขังของเรา แต่ทุกข์อันนี้เนี่ยมันยังพอแก้ได้โดยการเปลี่ยน แต่ทุกข์ที่อาตมาบอกพระอาจารย์บอกก็คือทุกข์อันแรกเนี่ยทุกข์กาย อันที่สองเนี่ยทุกข์ใจ ทุกข์ใจนี่ทำยังไง นะ ทุกข์ใจนี่ทำยังไง เวลาเราทุกข์ใจทำยังไงลูกแก้ปัญหายังไง ไปหาเพื่อน เพื่อนก็ แนะนำไปในทางที่ดี ชวนไปเอ้ยทำอย่างนี้มันต้องไปหาอะไรที่มันผ่อนคลายสักหน่อย หาบุหรี่มาสูบ หรือไม่งั้นก็ชวนไปกินเหล้า หรือว่าชวนไปเที่ยวในแหล่งอบายมุข ก็จะได้แก้ความทุกข์ได้ แก้ได้จริงไหม สูบบุหรี่นี่แก้ได้จริงไหมความทุกข์ นะ นะ กินยาบ้านี่แก้ความทุกข์ได้จริงไหม แทนที่ว่าเราจะแก้ให้มันถูกเขาบอกเหมือนอะไร เหมือนกับเราปวดหัว แต่ไปเกาที่อื่นนะปวดหัวจะกินยาแก้ปวดท้องมันจะรักษาได้ไหม เพราะว่ารักษาผิดประเภทมันไม่ถูกจุดของมัน นั้นเวลาที่เรา จะปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้ไม่สบายมันต้องรักษาให้ถูกจุด นะโรคที่เกิดทางกายเราต้องรักใช้ยา แต่ถ้าโรคทางใจเนี่ยก็คือความทุกข์ จะต้องอาศัยธรรมโอสถ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแก้ความทุกข์เนี่ยจึงจะหายทุกข์ได้ โดยเฉพาะ ความทุกข์ที่เกิดจากการไม่สบายกายไม่สบายใจก็ดีที่เราทำนี่เป็นเรื่องที่ เรานั้นจะต้องใช้หลักธรรม ขององค์เสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในการแก้ปัญหาความทุกข์นะเพราะฉะนั้นให้ลูกๆทุกคนนั้นให้ นึกให้ดีว่าการที่เราจะแก้ปัญหาของตัวเองนั้นให้แก้ที่ต้นเหตุ ที่พระพุทธเจ้าใช้หลัก ใน อิริยอริยสัจสี่ ทุกข์นะเขาแปลว่าความไม่สบายกายไม่สบายใจ นะ เขาเรียกว่าเป็นเหตุของความทุกข์ สอง สมุทัย นะก็คือต้นเหตุของความทุกข์ว่าเหตุของความทุกข์นั้นมันเกิดมาจากอะไรเราก็ต้องหา นะหาต้นเหตุของมันว่าที่เราทุกข์เพราะอะไร บางคนนี่ ทุกข์ นะเพราะว่าไป ทำในสิ่งไม่ดีมานะไปลักขโมยเงินเขามั่งหรือไปยืมเงินเข้ามาแล้วไม่มีเงินใช้เขาก็มีความทุกข์จะแก้ยังไง นะประการต่อมานะนิโรธวิธีการที่จะดับทุกข์เราจะทำอย่างไร นะเหมือนคนป่วยปวดไม่สบายเรารู้ว่ามันไม่สบาย นะเราก็ต้องหายามากิน อ๋อมันไม่ปวดหัวเราไม่สบายปวดหัวตัวร้อนเราก็หายามากินเพื่อรักษาโรค เมื่อรู้รู้ว่าโรคมันเป็นอย่างนี้เราก็ลงมือกินนะก็คือ นะ วิธีการที่เราจะดับความทุกข์นั้นได้ ฉันใดก็ดีการที่เรา นะไม่สบายกายไม่สบายใจโดยเฉพาะทุกข์ที่สำคัญที่สุดนะ ทุกข์ในเรื่องของ การที่ เรา เขาเรียกว่าเป็นผลบาปเกิดจากที่เราทำไว้ นะทุกข์อย่างนี้เนี่ยจะต้องอาศัยหลักของการเจริญภาวนานะเพราะฉะนั้นให้ลูกๆทุกคนนั้น พยายามพิจารณาตัวเราเองว่าที่เราเกิดมาทุกคนท่านบอกว่ามันมีกรรมเป็นของของตน นะเราทำกรรมอะไรไว้ ผลกรรมนั้นมันก็ นะให้ผลตามกำลังที่เราได้ทำไว้ไม่มากก็น้อยตามกำลังที่เราได้ทำไว้มันไม่เลือกนะ ไม่เลือกว่าเป็นคนรวยคนจน นะเป็นฝรั่งเป็นนิโกเป็นคนไทยเป็นคนลาวเหมือนกันทั้งหมดนะ จะเป็นคนสวยไม่สวยคนดำคนขาว นะเหมือนกันทั้งหมดนะได้รับผลกรรมเท่ากันหมดทุกคนแล้วแต่ว่ากรรมนั้นจะเป็นกรรมดีหรือจะเป็นกรรมชั่วนะให้เรา พยายามตรวจสอบตัวเราเอง อีกเรื่องหนึ่งที่ อาจารย์ได้พูด ทิ้งไว้ก็คือในเรื่องของ กฎสังคม นะกฎสังคมการที่เราจะอยู่ร่วมกันในโลกได้อย่างมีความสุขได้แล้วนั้น เราจะต้องรู้จักกฎระเบียบแล้วก็กฎสังคมในการที่เราจะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขว่าสังคมนั้นๆเนี่ยเขา มีระเบียบมีข้อบังคับอย่างไรเนี่ยเราก็ต้องศึกษาแล้วก็ ทำตามกฎระเบียบนั้นๆเหมือนกับที่ลูกๆทุกคนไปเรียนในโรงเรียน นะที่ เรา ศึกษากันอยู่ในปัจจุบันนี้นักเรียนทุกคนนั้นก็ต้องรักษากฎรักษาระเบียบนะแล้วก็ข้อบังคับของโรงเรียนนั้นให้อยู่ในกรอบ แต่ถ้าคนไหนออกนอกกรอบ นะที่ชาวบ้านก็เรียกกันว่าคนนอกคอกนะไม่อยู่ในกรอบเนี่ยเขาจะต้องคอยประคับประคองแล้วก็ดันเข้าไว้นะเหมือนที่ครูอาจารย์ที่เขาพานักเรียนมาเข้า นะฟังธรรมะมาอบรมศีลธรรมจริยธรรมเนี่ยเพื่อว่าลูกๆทุกคนนั้นก็จะได้มีกฎมีระเบียบมี ข้อบังคับแล้วก็มีแนวทางในการดำเนินชีวิตไปในทางเดียวกัน นะพระอาจารย์คิดว่าในช่วง นี้เห็นหลายๆคน นะลาไปเข้าห้องน้ำเพื่อเขาเรียกว่าเกิดความทุกข์ นะคิดว่าคงจะ ให้นักเรียนนั้นได้พักสัก สักสิบห้านาทีเนาะพอไหมสิบห้านาทีนะ แล้วก็กลับเข้ามาใหม่ นะ พักไหมลูก พักไหม <laughs> พักเนาะสักสิบห้านาทีแล้วก็กลับเข้ามาใหม่แต่ว่ามานั่งเหมือนเดิมนะมาเข้า ในพิธีนิติต่อไปเอา